ใครดูหนังมาแล้วจำฉากนี้ได้บ้างเอ
อืม่ก็อตซิลล่า
ย ใช่ปะทะ
กับคิงคอง
คองกี้
แต่อันนี้เราขายเรือนะ ไม่ได้ขายก๊อตนะ
ใช่นะ ใช่ จะบอกว่าเป็นตัวเรือใหญ่ยาว หกสิบห้า เซน
เออ ใหญ่มาก หกสิบห้าเซน
มาพร้อมกับรถและอุปกรณ์ครบครัน
นี่ก็คือมีเฮลิคอปเตอร์
มีอุปกรณ์
มีเครื่องบิน
มีทุกอย่างให้ตามนี้
ก็คือเป็นเรือลำใหญ่อ่ามีตัวทหาร
แล้วก็มีตัวทหารเป็นแผงอย่างนี้ให้ด้วย
แล้วก็
ใช่
ที่สำคัญเนาะไอ้ตรงปืนตรงเนี้ยทุกคนมันหมุนได้
หมุนได้
นี่หมุนได้หมุนยิงปึ้งปังปึ้งปัง
ใช
แล้วถ้าบ้านไหนมี
่
prop ใช่ไหม
ใช
มี่คองกับก๊อต
ใช่ มันก็จะต่อสู้กันอยู่บนเรือนี่แหละ
ก็คือ เออ เอามาเล่นได้ถ้าใครจำฉากนี้ได้อะเออ
ต่อสู้กันบนเรือ
ตัวเนี้ยก็คือแบบเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่ที่น่าเล่น
ใช่ คือเด็กมาหาเด็ก เด็กมาหาบอกว่า เรือคลองเรือคลองอืม
เรือคองเรือคองซึ่งเป็นเรือคองลำใหญ่นะคะ
อันนี้ใช่ เรือคลองลำใหญ่หกสิบห้าเซน
อืม
นี่ดูบัสจั
นี่อุปกรณ์ครบเซตแล้วก็นี่ด้านล่างมัน ถ้าแบบเล่นเสร็จแล้วแม่บอกเฮ้ยทำไมบ้านฉันรกฉันรกไม่ต้องกลัวแม่ เพราะว่าด้านล่าง
เก็บของได้
สามารถนี่เอาเรือใส่เข้าไปข้างในเนาะ
เอารถใส่
เออเพื่อเก็บของได้
อ่า ใหญ่บึ้ม
ใหญ่